ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งให้กับคุณ Pae Arak-ด้วยค่ะ ว้าวว้าวว้าว ตอนนี้นะคะเราก็ให้ทุกท่านถ่ายภาพกันเป็นที่ระลึกกันเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวและนับลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญผู้บริหารบริษัทกระทิงแดงของเรานะคะมอบของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆให้กับคุณ Pae Arak ด้วยค่ะ มอบของที่ระลึกด้วยนะคะ เชิญถ่ายภาพได้เลยค่ะ นะคะสำหรับตอนนี้นะคะเราก็มีผู้ผู้บริหารของบริษัทกระทิงแดงของเรานะคะมอบของที่ระลึกเล็กๆน้อยๆให้คุณ Pae Arak นั่นเอง นะคะสำหรับตอนนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากคุณ Pae Arak นะคะ มาให้สีสันกับเราที่บูธของกระทิงแดงพาวิลเลียนนั่นเอง นะคะตอนนี้เราก็ให้ทุกท่านนะคะถ่ายภาพกัน ขอเสียงกรี๊ดดังๆอีกครั้งให้กับคุณเป้
อ้าวไม่เสียงหาย
โอ้โห ถูกใจสุดๆ อ่าขอความกรุณานะคะอย่าดึงคุณ Pae Arak ของเรานะคะ อ่า อย่าพังทลายรั้วของเรานะคะ ใจเย็นๆใจเย็นๆอ่านะคะ โอ้โห ถูกใจไหมคะถ้าถูกใจขอ สำหรับตอนนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากคุณ Pae Arak